สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHIM Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดดอกไม้ให้ดูกันนะคะ จัดเป็นช่อค่ะ ก็คือเป็นดอกทิวลิปตรงนี้นะคะ
เราได้ดอกไม้มา2กำนะคะ เป็นดอกทิวลิปสีขาวและสีชมพู คือกำหนึ่งมี10ดอกนะ จากนั้นนะคะเราแกะถุงพลาสติกออก ซึ่งถุงพลาสติกเนี้ยเราจะนำมาใช้ อีกครั้งหนึ่ง และเราตอนนี้นะ เช็คความเรียบร้อยของน้องทิวลิปค่ะ คือก็เด็ดใบที่มีความเหี่ยวอะค่ะ แล้วก็ใบไหนที่มันดูแบบช้ำๆอะ แล้วก็เด็ดออกไปค่ะ คือสิ่งที่เราต้องการในการจัด ดอกไม้ครั้งนี้ คือเป็นการจัด ในรูปแบบเป็นช่อๆอะค่ะ ช่อกลมๆ ซึ่งมาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จไหมคะ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ สำเร็จไหม คือการจัดดอกไม้อะค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหน ตอนนี้พยายามเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ แต่ก็คือยังไม่ได้สวยงามอะไรมากค่ะ ยังมีใบที่มันโรยอยู่นะคะ ก็เด็ดออกค่ะ เด็ดออกไป จากนั้นนะ เราก็ใช้ หนังยางค่ะ มัดทั้งกำ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราพูดเร็ว <laughs> เร็วกว่าคลิปนะคะ ยังเด็ดใบอยู่เลยค่ะ จัดดอกไม้เราต้องค่อยๆจัดนะคะ ต้องมีความใจเย็นค่ะ ค่อยๆค่ะ แต่อันนี้เราเร่งสปีดนะคะ ก็เลยดูเหมือนกับว่าเราอะจัดเร็ว แต่จริงๆแล้วเราอะค่อยๆค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เราก็ใช้หนังยางมัดค่ะ พอมัดเสร็จแล้วเราก็ใช้ ห่อพลาสติกค่ะ จากของทางร้านนะคะ มาห่อ ทั้งสองอันนะคะ นี่ค่ะ ห่อเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็จัดขอบๆค่ะ เพื่อไม่ให้ดอกที่อยู่ตรงมุมอะค่ะ ช้ำนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ จากนั้นตัดปลายก้าน เราลองใช้กระดาษสีน้ำตาลนะ ห่อดูนะคะว่าจะสวยไหม แล้วจะเข้ากับดอกทิวลิปของเราไหม คือ มีความพยายามสูงมากค่ะ คือเราอะไม่ดูคลิปใน YouTube เลย คืออยากจัดเอง ก็เลยพยายามไปค่ะ ลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือมันก็สวยนะคะ สวยในระดับหนึ่งอะ แต่ว่าพอห่อไปอะ ปรากฏว่า ตรงฐานนะคะ คือพับไม่ได้ค่ะ คือพยายามพับแล้ว แต่ว่าพับออกมาไม่สวย แล้วก็กระดาษเละมาก เละเทะมากตอนนี้ ก็ยังคงมีความพยายามต่อไป ค่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นเทคนิคการพับกระดาษของเราเองนะคะ จัดแบบดำน้ำอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ สุดท้าย ยอมแพ้ค่ะ เราเปลี่ยนมาใช้กระดาษสีขาวที่ทางร้านห่อมาให้นะ แล้วก็พยายามดูอะค่ะ จากรูปที่ถ่ายมาว่าเขาห่อมายังไง พยายามใช้ตามแนวเดิมค่ะ ซึ่งพยายามแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่เหมือนเขาค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงละค่ะ ไม่เหมือนเลย ไม่มีความเหมือนพอค่ะ สุดท้ายเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้มัดโบเอาค่ะ โบสีน้ำตาลนะคะ เป็นริบบิ้นที่มีอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะ สวยไหม แล้วแต่คนดูนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆว่าสวยไหม เราก็ว่าพอใช้ได้อะเนาะ กลัวไม่เชื่อค่ะว่าจัดเองค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว เราค้นพบวิธีการจัดดอกไม้แล้วค่ะ ซึ่งไม่ได้อัดคลิปไว้ค่ะ เสียดายมาก คืออันเนี้ยใช้กระดาษ reuse นะคะในการจัด แล้วก็ได้ออกมาในรูปแบบที่เราต้องการ แล้วก็สวยชอบค่ะ รูปแบบนี้ ถ้าถามว่าจัดยังไงอะจำไม่ได้ค่ะ แต่พอใจกับผลงานชิ้นนี้มากเลย การจัดดอกไม้ของเราก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน
จบไปแล้วนะคะสำหรับจัดดอกไม้ของเราค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ